สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิชยาแช่มช้อย นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ วันนี้นะคะมาทำความรู้จักกับเกหายใจรุ่นใหม่ของแบรนด์ GOODWIN กันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเกหายใจรุ่น GW2307 เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยเปิดมานะคะจะพบตัวเกหายใจที่เชื่อมต่ออยู่กับกระบอกออกซิเจน โดยเกหายใจเนี่ยจะทำจากอลูมิเนียม ส่วนหน้าปัดนะคะทำจากโพลีคาร์บอเนตที่มีตัวแผ่นยางกันกระแทกที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยจาก UL ค่ะ ส่วนตัวหน้าปัดเองนะคะ จะมีเฉดสีที่ชัดเจนทำให้แม่นยำในการวัดและก็อ่านได้ง่ายค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะจะมีในส่วนของออกซิเจน cannula ค่ะที่ช่วยในการหายใจของผู้ป่วย แล้วก็มีในส่วนของตัวประแจค่ะ ที่ช่วยในการต่อของตัวเกหายใจกับตัวถังออกซิเจนค่ะ มาทำความรู้จักวิธีการใช้งานเกหายใจอย่างถูกต้องและปลอดภัยกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องทำการเชื่อมต่อเกหายใจเข้าสู่กับตัวถังออกซิเจนนะคะ โดยต้องทำการบิดเกลียวตรงนี้ให้แน่นนะคะ อาจใช้เป็นในส่วนของประแจที่เราให้มาช่วยในการบิดนะคะ พอเรามั่นใจว่ามันเชื่อมต่อกันแน่นแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อตัวกระบอกออกซิเจนเข้ากับตัวเกจนะคะ โดยเราสามารถใส่ sterile water เข้าไปในส่วนของกระบอกออกซิเจนได้ โดยไม่ควรใส่ sterile water เกินระดับ upper level ที่เรากำหนดนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถเปิดตัวถังออกซิเจนเนี่ยได้ตามลูกศรกำหนดเลยว่าเปิด Open หมุนทวนเข็มนาฬิกา หลังจากที่เราเปิดปุ๊บ จะพบว่าหน้าปัดแสดงความดันเพิ่มจาก 0 มาที่ 1,500 หลังจากนั้นเราสามารถเชื่อมต่อสายออกซิเจน cannula ของคนไข้นะคะ เข้าสู่ในส่วนของกระบอกออกซิเจน ก็สามารถพร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ โดยการเปิดใช้งานเนี่ยเราก็จะทำการเปิดในส่วนของตัวปรับแรงดันนะคะ สามารถหมุนเปิดได้เลย อย่างเช่น สมมุติว่านี้เราจะเปิดอยู่ที่ประมาณ 4 ลิตร per นาทีนะคะ โอเค โดยเราไม่ควรที่จะเปิดระดับแรงดันเนี่ยเกิน 7 ลิตรต่อนาทีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ค่ะ การเก็บรักษาเกหายใจนะคะ ควรเก็บในที่แห้งและสะอาด ไม่ควรตากแดดค่ะ ส่วนข้อควรระวังการใช้เกหายใจนะคะ ไม่ควรใส่น้ำเกินระดับที่เรากำหนดไว้ เนื่องจากถ้าสมมติว่าใส่น้ำเกินระดับที่เรากำหนดเนี่ยอาจจะทำให้น้ำล้นไปสู่สายหายใจของผู้ป่วยได้ และเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเอง ไม่ควรเปิดวาล์วเกิน 7 ลิตรต่อนาทีค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ GOODWIN ค่ะ